คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ ต้อมมีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เดือนมีนาคมปี หกสี่ มาฝากนะคะ เมื่อกี้ต้อมลงคลิปผิดนะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ก่อนอื่นเนาะเราไปดูผลของวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมากันก่อนเลยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ผลออกนะคะ สามตัวบนเนาะ หก เจ็ดสอง นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เลขเบิ้ลนะคะ สองตัวล่าง หกหก นะคะเพื่อนๆ ต้อมเจาะเลขเบิ้ลให้เพื่อนๆนะคะ ก็คือ สองสอง เนาะ เสียดายมากๆเลยนะคะ ออก หกหก นะคะ ส่วน สองตัวบนนะคะ เจ็ดสอง เราเข้าตรงๆนะคะ คือเลขที่ต้อมชอบเนาะ เลขในตารางก็มีเลขเจ็ดและเลขสองนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะเรามา ดูกันเลยนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคมปี หกสี่ นะคะเพื่อนๆ เลขในตารางราวนะคะเพื่อนๆ มี มีเลขเก้านะคะ เลขศูนย์ เลขสอง เลขหก เลขห้า หนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะคะเพื่อนๆ เลขเด่นอยู่ตรงกลางตารางเหมือนเดิมนะคะ เด่นหกกับห้านะคะเพื่อนๆ เลขหกก็จะมีหกศูนย์ค่ะ หกหนึ่ง หกห้า หกเก้านะคะ ส่วนเลขห้านะคะ มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ดนะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลขสองนะคะ มีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ด แล้วก็สองเก้านะคะ อันนี้เป็นเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ อยู่ข้างบนนี้นะคะ ศูนย์เก้าค่ะ แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ แล้วก็เลขข้างล่างตรงนี้ค่ะ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบเลขเดียวกับต้อมนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เนาะ หวยออกวันจันทร์นะคะเพื่อนๆ สำหรับท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ วิ่งเลขหกนะคะ รูดเลขห้าค่ะ แล้วที่สำคัญเนาะ ต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปนะคะ ซื้อหวยนะคะ อย่าลืม ซื้อตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะเพื่อนๆ ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะเพื่อนๆ มีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิต วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย